ชุดนี้จะเป็นชุดเครื่องมือเจียรบ่าวาล์วปาดบ่าวาล์วนะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับของลูกค้าจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะครับ ในชุดจะมีมีดปาด กลมนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ มิลจนถึง สามสิบสี่ มิลนะครับ ความโต แล้วก็ชุดหินเพชรนะครับ ใช้เก็บละเอียดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิลจนถึง สามสิบสี่ มิลนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ จะมี มีดปาดบ่าวาล์ว สี่จุดห้า มิล แกน สี่จุดห้า แล้วก็แกน ห้า มิลนะครับ แล้วก็ แกนเจียนะครับ แกนเจียที่ใช้กับชุด มีดปาดบ่าแล้วก็หินเพชรนะครับ จะมี สี่จุดห้า มิล แล้วก็ ห้า มิลนะครับ จะเป็นแกนเจียนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นมีด ที่ใช้กับแกนปาดบ่านะครับ จะมีมีดหน้าตรงแล้วก็มีดขวานรูในไปในชุดนะครับ นะครับ ใช้ปาด บ่าวาล์ว สำหรับทำบ่าวาล์วใหม่หรือว่าซ่อมบ่าวาล์วที่มันทรุดมันรั่วนะครับ เอาไปใช้งานซ่อมเองที่บ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้อง รอส่ง ร้านกลึงเวลาร้านกลึงที่มันอยู่ไกลๆเสียเวลาไปนะครับ ก็ด้าม ของแกนปาดจะเจาะรูเอาไว้นะครับ เจาะรูเอาไว้สำหรับเสียบ เสียบเหล็ก แท่งนะครับ ใช้มือปาดได้เลย หรือจะใช้กับสว่านแท่น ใช้กับมิลลิ่ง ใช้จับได้เลยครับ ส่วนช่องทางการติดต่อของทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง ตามนี้เลยนะครับ YouTube TikTok เพจอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างไลน์จะเป็นไลน์แอดนะครับ แอดช่างตีครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด แปด ครับ สนใจเครื่องมือพิเศษต่างๆ แบบจับฝาสูบทำวาล์วแบบปาดฝาสูบ แบบคว้านเรือนดินเร่ง ดูดเข้าเหวี่ยงเข้าแข็งเครื่องติดต่อร้าน อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ